สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาการป้องกันการทุจริตค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เด็กเราก็ได้จบกันไปแล้วนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องของ ประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เป็นเรื่องของความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตนะคะ เรื่องความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตเนี่ย วันนี้นะคะ คุณครูก็จะสอนนักเรียนนะคะ ในเรื่องของความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ จะให้นักเรียนเรียนนะคะ ด้วยกันสองสัปดาห์ด้วยกันนะคะ ก็คือในวันที่เจ็ดกันยายนและวันที่สิบสี่กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งทั้งสองวันนี้นะคะ เด็กๆจะใช้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปเดียวกันนะคะ เด็กๆสามารถดูนะคะ แล้วก็ เอ่อ ดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะ อ่า เรามาดูกันเรื่องแรกนะคะ ในเรื่องของความละอายต่อการทุจริตค่ะ ความละอายความละอายคืออะไร เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ คำว่าความละอาย หมายถึงเหมือนกับคล้ายๆกับเวลาเรารู้สึกละอายแก่ใจ อะไรอย่างนี้นะคะ ความรู้สึกประมาณนี้มันก็ ก็คือความรู้สึกที่ เอ่อ เราอายที่จะทำในสิ่งที่ไม่ดี หรือว่าสิ่งที่ไม่ถูกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ถูก ไม่ควร ไม่ควรทำนะคะ อย่างเช่น ละอายที่จะทำความผิด ละอายใจนะคะ เป็นความละอาย แล้วก็ความเกรงกลัวต่อสิ่งที่ไม่ดี ไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเราเนี่ยเห็นถึงโทษหรือว่าผลกระทบที่ได้รับจากการกระทำนะคะ จึงไม่กล้าที่จะกระทำ ทำให้ตนเองเนี่ยไม่หลงทำในสิ่งที่ผิด นั่นก็คือความละอายใจหรือละอายต่อการทำความผิดนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปมาดูคำที่สองนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อ่า <coughs> ความละอายเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าความละอายในที่นี้จะมีด้วยกันสองระดับด้วยกันนะคะ ความละอาย ระดับแรกก็คือระดับต้นนะคะ ความละอายละอายระดับต้นเนี่ยก็คือความละอายไม่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ผิดเนื่องจากกลัวว่าอะไรบ้าง สามอย่างนะคะ ก็คือหนึ่งกลัวว่าเมื่อตนเองเนี่ยทำลงไปแล้วจะมีคนอื่นรับรู้ สองนะคะ กลัวว่าถ้าทำลงไปแล้วเนี่ยหากถูกจับได้นะคะ จะได้รับการลงโทษตามกฎหมายค่ะ สามค่ะ เมื่อทำลงไปแล้วนะคะ จะได้รับความเดือดร้อนจากสิ่งที่ตนเองทำลงไป ความรู้สึกแบบนี้นะคะ เราเรียกมันว่าความละอายระดับต้นค่ะ ต่อไปมาดูความละอายอีกระดับระดับหนึ่งนะคะ ก็คือความละอายระดับสูง คำว่าความละอายระดับสูงมันก็คือเหมือนกับ เวลาเราทำอะไรที่ผิดลงไปอะค่ะ แม้ว่าจะไม่มีใครรับรู้หรือเห็นในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป เราก็จะไม่กล้านะคะ ไม่กล้าที่จะทำความผิด เพราะนอกจากตนเองจะได้รับผลกระทบแล้วเนี่ย ครอบครัวสังคมนะคะ ก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย บางครั้งเนี่ยการทุจริตในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจไม่มีใครใส่ใจหรือว่าสังเกตเห็นนะคะ แต่เป็นความละอายและ ขั้นสูงเนี่ยบุคคลนั้นก็จะไม่กล้าทำนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความละอายระดับต้นกับความละอายระดับสูงต่างกันคือ ถ้าความละอายระดับต้นเนี่ย ก็คือ บางครั้งเรายังกล้าที่จะทำใช่ไหมคะ ก็คือเรามีความละอายอยู่แค่ระดับต้นๆ ก็คือละอายนิดเดียว แต่ถ้าความละอายระดับสูงหมายถึงเรารู้สึกละอายเยอะแล้วแบบนี้ค่ะ ความรู้สึกแบบนี้เราก็จะไม่ค่อยกล้ากล้าที่จะทำความผิดนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้ได้รู้จักกับคำว่าความละอายแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปอีกหนึ่งคำในเรื่องนี้ก็คือความไม่ทนต่อการทุจริต ก่อนที่เราจะไปดูคำว่าความไม่ทนเนี่ย เรามาดูคำคำนี้ก่อนนะคะ ไม่ทนมันจะตรงข้ามกับ อดทนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักก่อนว่าอดทนคืออะไร อดทนก็คือการที่เราเนี่ยรู้จักรอคอยนะคะ แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงแน่วแน่ต่อสิ่งที่รอหรือสิ่งที่จะจูงใจให้กระทำสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออดทนไว้ก่อนนะคะ กับอีกคำหนึ่งคือคำว่าไม่ทน ไม่ทนก็คือไม่อดกลั้น ไม่อดทน ไม่ยอม ไม่รออะไรอย่างงี้นะคะ เพราะฉะนั้น อีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่าความไม่ทน อ่า ดูสิคะว่าคำว่าไม่ทนเฉยๆกับความไม่ทนเนี่ยมันจะต่างกันยังไงนะคะ ความไม่ทนก็คือการแสดงออกต่อการกระทำที่เกิดขึ้นกับตนเอง บุคคล และก็สังคมในลักษณะที่ไม่ยินยอมหรือไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งแสดงซึ่งความไม่ทนเนี่ยสามารถแสดงออกได้หลายลักษณะทั้งในรูปของกริยาท่าทาง หรือคำพูดก็ได้นะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ เมื่อกี้เด็กๆได้เห็น ความหมายของคำว่าอดทน ไม่ทน แล้วก็ความไม่ทนไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างความไม่ทนต่อการทุจริตบ้างนะคะ เอาอย่างเช่นตัวอย่างแรก มีคนคนหนึ่งชื่ออูด้ง อูด้งเนี่ยเห็นใครคะ เห็นโซบะซึ่งเป็นพนักงานฝ่ายบุคคลนะคะ เรียก คำว่าพนักงานฝ่ายบุคคลก็คือคนที่คอยดูแลเกี่ยวกับการรับคนเข้าทำงานหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็คืออูด้งเนี่ยเห็นโซบะนะคะ ซึ่งเป็นพนักงานฝ่ายบุคคลเรียกรับสินบนจากคนที่มาสมัครงานกับตนนะคะ อูด้งจึงตักเตือนโซบะ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่อูด้งตักเตือนโซบะเนี่ยแสดงว่าอูด้งไม่ทนต่อการทุจริตที่โซบะทำถูกไหมคะอ่าแต่ แต่ถ้าหากโซบะเนี่ยไม่เรียกรับสินบนด้วย แสดงว่าโซบะก็จะเป็นคนที่ละอายต่อการทุจริตก็คือไม่กล้าทำนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ข้าวปั้นเห็นซูชินำข้อมูลของบริษัทนะคะไปโพสต์ เฟซบุ๊ก เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน ข้าวปั้นจึงตักเตือนซูชิ แสดงว่าข้าวปั้นเป็นไงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ข้าวปั้นไม่ทนต่อการทุจริต แล้วถ้าเกิดซูชิไม่โพสต์ข้อมูลลงบน เฟซบุ๊ก ล่ะคะ แสดงว่าซูชิเป็นคนยังไงเอ่ย เขาก็จะเป็นคนที่มีความละอายต่อการทุจริตนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นพอจะเข้าใจใช่ไหมคะว่าคำว่า ไม่ทนกับละอาย ไม่ทนต่อการทุจริตกับละอายต่อการทุจริตเป็นพฤติกรรมแบบไหนนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เรื่องต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราเนี่ยมีความละอายแล้วก็ไม่ทนต่อการทุจริตเนี่ยบุคคลนะคะจะจะมีความละอายหรือว่าไม่ทนต่อการทุจริตมากน้อยเพียงใดเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรคะเด็กๆคิดว่า อ่าใช่แล้วค่ะ ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของแต่ละบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากเราทุกคนนะคะ ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ยอม ไม่ทน ไม่เฉยนะคะ รวมพลังกันป้องกันภัยทุจริตอย่างเข้มแข็งเนี่ย ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ ก็ก็จะเป็นไงคะ ก็จะลดน้อยลงในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับใครคะ ขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นเองค่ะ ใช่แล้ว อ่า มาดูตัวอย่างการทุจริตที่เด็กๆเคยเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันหรือว่าในทีวีนะคะ ที่เป็นข่าวอยู่อันแรกเลยเห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้เป็นการทุจริตที่เกิดขึ้นในสถานศึกษาก็คือในโรงเรียน อย่างเช่นการทุจริตอะไรบ้างล่ะ เด็กๆเคยได้ยินข่าว ใช่ค่ะ ทุจริตอาหารกลางวันนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ทุจริตนมโรงเรียน ทุจริตอะไรคะ ทุจริตการจัดซื้อจัดจ้าง เวลามีการก่อสร้างอาคาร หรือว่าสร้างห้องปฏิบัติการต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งก็อาจจะเกิดการทุจริตขึ้นได้นะคะ แบบนี้เป็น อันนี้คือตัวอย่างการทุจริต แล้วภาพต่อไปล่ะคะ อ่า ภาพนี้เป็นข่าวเมื่อนานมาแล้วใช่ไหมคะ ก็คือการทุจริตจำนำข้าว เป็นข่าวดังอยู่ช่วงนึงถูกไหมคะ อ่า พฤติกรรมแบบนี้ก็คือพฤติกรรมการทุจริตเช่นเดียวกันนะคะ อีกภาพหนึ่งล่ะคะ ภาพนี้ ภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย เห็นไหมคะ มีคนถือของขวัญหรือ อะไรเอ่ย อ่าเป็นภาพของขวัญหรือว่าสินบนใช่ไหมคะมาให้กับเจ้าหน้าที่แบบนี้เขาเรียกว่าการติดสินบนเจ้าหน้าที่นะคะพฤติกรรมแบบนี้ก็เป็นการทุจริตเหมือนกันอ่าภาพสุดท้ายมาดูเลยค่ะโอ้เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะ ในห้องนี้ ก็ก็คือห้องสอบถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไร กำลังดูข้อสอบของเพื่อนใช่ไหมคะไหนใครเคยทำบ้างแบบนี้ อ่า เป็นพฤติกรรมที่ควรทำไหมคะ ใช่ค่ะไม่ควรทำนะคะพฤติกรรมแบบนี้ก็คือการทุจริตนั่นเองนะคะไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ค่ะต่อไปคุณครูก็มีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะเป็นคลิปวิดีโอ เรื่องของโกงข้อสอบค่ะเป็นเหตุการณ์ใกล้ๆตัวนะคะบางครั้งเด็กๆอาจจะเคยพบเห็นก็ได้นะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจถึงลักษณะของการทุจริตได้ชัดเจนเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะเด็กๆพร้อมที่จะดูคลิปวิดีโอกันหรือยังคะอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ
เรียนเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเป็นวันสอบกลางภาควันแรก ขอให้นักเรียนตั้งใจทำข้อสอบให้ได้ทุกคนนะครับ เก้านาฬิกาเริ่มทำข้อสอบ ตอนห้าทับสอง ห้าทับสอง
อาจารย์คะมีคนทุจริตข้อสอบค่ะ
นี่คืออะไร หลังสอบเสร็จไปหาครูที่ห้องพักครู หมดเวลาทำข้อสอบ ทุกคนวางปากกา
ขออนุญาตค่ะ
เชิญนั่ง
ขอบคุณค่ะ
ของเธอใช่ไหม ของเธอใช่ไหม
ไม่ค่ะ
จะไม่ใช่ได้ยังไง ก็มันอยู่ใต้โต๊ะเธอ เธอจะยอมรับไหม ถ้าเธอไม่ยอมรับ ห้องเธอจะสอบตกทั้งห้อง ของเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใครส่งให้เธอ
ผกามาศค่ะ
ดีที่เธอยอมรับ ครั้งนี้ ครูจะหักคะแนนเธอและปากกามาศ แล้วจงจำไว้ ครั้งหน้าอย่าทำอีก
ค่ะ
ไปได้
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องของการโกงข้อสอบนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆเคยเห็น ลักษณะ แบบนี้ในชีวิตประจำวันตัวเองบ้างไหมเวลาทำข้อสอบหรือว่าทำอะไรในห้องเรียนนะคะ ถ้าเด็กๆเคยเห็นนะคะ แสดงว่าพฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งนะคะอ่าเมื่อนักเรียนจบดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ คุณครูก็มีใบงานนะคะ ฝากไว้นะคะสองใบงานด้วยกันนะคะ ใบงานแรกก็คือใบงานที่ สิบหก นะคะ ใบงานนี้นะคะให้นักเรียนทำในวันที่ หนึ่ง กันยายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยให้นักเรียนบอกอะไรเรามาดูกันนะคะ ในใบงานที่ สิบหก นะคะ ให้นักเรียนนะคะบอกถึง เอ่อว่าภาพใดนะคะเป็นภาพการทุจริต ภาพใดเป็นภาพไม่ทุจริตนะคะ แล้วก็ให้บอกด้วยว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ อย่างเช่นภาพแรก เห็นไหมคะ ในภาพแรกภาพนี้นะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่า เอ่อ เขามีข้อความบอกอยู่แล้วถูกไหมลูก อ่า เป็นภาพการทุจริตจำนำข้าวถูกไหมคะ แสดงว่าภาพนี้คือภาพการทุจริตหรือไม่ทุจริตคะ ใช่ค่ะ มันคือภาพการทุจริต และทุจริตเรื่องอะไรล่ะ ก็ทุจริตเรื่องการจำนำข้าวนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบแค่นี้เอง ทำได้ไหมคะ โอ้โห ทุกคนคงทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ โอเค งั้นเรามาดูใบงานที่สองกันนะคะ ใบงานต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นใบงานที่ สิบเจ็ด ค่ะ ในใบงานนี้นะคะ ก็ ไม่ยากอีกเช่นกันนะคะ ใบงานนี้ให้เด็กๆทำในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ก็คือในวันที่ แปด กันยายนค่ะ โดยการที่เด็กๆก็ดูคลิปวิดีโอนี้แหละ ย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเด็กๆลองทำอะไรในใบงานนี้ ลองยกตัวอย่างกิจกรรมนะคะ ที่ทำให้เกิดความละอายและไม่ทนต่อการทุจริตในโรงเรียน เออ มีอะไรบ้างล่ะ อย่างเช่นกิจกรรมไรหน้าในโรงเรียนของเราเนี่ย ที่เด็กๆเคยเห็นนะคะ อย่างเช่นพฤติกรรมการอะไร แซงคิว อ่า แซงคิวซื้ออาหาร แซงคิวซื้อของในร้านสวัสดิการ หรือร้านสหกรณ์แบบนี้นะคะ อ่า ก็ยังมีพฤติกรรมอย่างอื่นอีกหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเลือกมาตอบลงในช่องที่คุณครูกำหนดให้นะคะ มีทั้งหมด หก ข้อด้วยกันนะคะ คงจะไม่ยากเกินไปนะคะ แล้วก็คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่านักเรียนจะตั้งใจทำใบงานที่คุณครูให้นะคะ อย่างเต็มความสามารถ แล้วก็ อย่าลืมเขียนด้วยลายมือเรียบร้อยอ่านง่ายนะคะ แล้วก็ตกแต่งใบงานให้สวยงามด้วยนะคะ อ่า ใบงานทุกใบมีความหมายนะคะ เด็กๆจะต้องตั้งใจนะคะ เนื่องจากช่วงนี้เราก็จะต้องช่วยกันใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะต้องมีความรับผิดชอบนะลูกนะ เพราะฉะนั้น เมื่อเด็กๆตั้งใจเรียนไม่ว่าเราเรียนที่ไหนก็ตามเนี่ย เราก็สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะคะ อ่า เด็กๆคงจะพอเข้าใจในใบงานสองใบงานนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอนี้ไปนะคะ คุณครูขอฝากไว้นิดนึงนะคะ ลูก อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าให้ดีไปกว่านั้นก็คือ ควรจะอยู่บ้านเนาะ ไม่จำเป็นก็ไม่ควรที่จะออกไปไหนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ